สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานหน้า Google AdSense นะครับ มาเริ่มกันเลยละกัน ก่อนอื่นก็ล็อกอินเข้าหน้า Google AdSense ของแต่ละท่านได้เลยนะครับ เห็นแล้วใช่ไหม ล็อกอินมาแล้วเนาะ ในหน้านี้ นิดนึง ถ้าใครอยาก ถ้าของเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษแล้วอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เข้ามาที่ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่า แล้วก็เลือกตรงด้านล่างเนี้ยครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เลือกให้เป็น ภาษาไทย แค่นี้แหละครับผม แล้วก็กดบันทึก แล้วมันก็จะปรับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้กับท่านเองนะครับ มาที่หน้าแรกต่อนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นการโชว์รายได้ค่าคลิก นู่นนี่นั่นนะครับผม ในช่อง YouTube เราก็จะส่งค่ามายังหน้า Google AdSense ตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะโชว์อะไรบ้าง รายได้ประมาณ อันนี้คือรายได้พวกนี้ประมาณจนถึงขนาดนี้เมื่อวาน 7 วันล่าอะไรตรงเนี้ย เท่าที่ผมทราบมันจะโชว์รายได้ตรงนี้เกี่ยวกับ ถ้าใครทำเว็บ พวกเว็บบอร์ดอะไรเงี้ยครับผม ตรงนี้ก็จะโชว์นะครับ ส่วนถ้าใครทำ YouTube เหมือนผมเนี่ย มันก็จะไม่โชว์นะ มันก็จะ <laughs> เป็น 0 0 0 0 0 0 เนี่ยครับผม ส่วนด้านขวานี้ ขวามือตรงนี้ก็คือยอดที่ชำระล่าสุดนะครับ ณ ปัจจุบันเนี้ยของผมอะยอดชำระล่าสุดมันก็จะอยู่ที่ 647.01 เหรียญนะครับผม ก็เป็นของเดือนที่ผ่านมาครับผม ชำระล่าสุดนะครับ ต่อมาก็คือมาดูในเรื่องของ ผลการทำงานของโฆษณา ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าภายใน 7 วันเนี่ย เรามีการเปิดหน้าเว็บเท่าไหร่ จำนวนคลิกเท่าไหร่ การแสดงผลอะไร แสดงผลก็ ในเรื่องของโฆษณาขึ้นนะครับ มีการเปิดหน้าเว็บนี้นะ แต่ว่าโฆษณาที่เรากด next ผ่านอะไรเนี่ย 3 วิอะไรอย่างเงี้ยผ่านมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม RPM ของหน้าถ้าค่าตรงนี้ครับผม ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ ส่วน CPC ก็คือ ค่าคลิกนะครับ มันจะคูณนะครับจำนวนถ้าสมมุติว่า ค่าอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 0.03 นะครับ ก็ 1 คลิกก็เอา 1 เนี่ยคูณไปที่ 0.03 ก็คูณ ก็จะได้ จำนวนเงินที่เราต้องการนั่นแหละครับผม อันนี้คือค่า CPC ครับ CTR ของหน้านี่ก็ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน คร่าวๆก็น่าจะเป็นระยะเวลามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดในการดู หน้า YouTube นะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของรายงานนะครับ ดูหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็มาดูในส่วนของหน้ารายงานปึ๊บ หน้ารายงานตรงนี้ ทุกท่านยัง เปิดมาปุ๊บอันนี้มันคืออะไรครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ตอนนี้เรามีจำนวนคลิกไปเท่าไหร่ <coughs> ขออภัยครับ แล้วจำนวนเงินของเราอยู่ที่เท่าไหร่อะไรตรงนี้ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับสำหรับ youtubers ที่สมัคร เข้ามาใหม่ แล้วก็ไม่มีความรู้ในด้านนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ละกันเนาะ วิธีการดูก็คือ เข้าไปเพิ่มตัวกรองตรงนี้นะครับ กดเข้าเพิ่มครับผม แล้วไปที่ผลิตภัณฑ์ แล้วคุณก็ติ๊ก ที่ เนื้อหา สำหรับเนื้อหาที่ฝากบริการนะครับ แล้วก็กดโอเค เอ้ย กดคำว่าใช่ครับผม โทษที โทษที ติดมาจากภาษาอังกฤษครับ กดคำว่าใช่ครับ ปึ๊บ แค่นี้คุณก็จะรู้แล้วนะครับผมว่ายอด ระหว่าง วันที่ 15 มีนาถึงวันที่ 21 มีนา 2017 เนี่ย คุณมียอด คลิก ยอดเงิน ยอดอะไรเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ตรงนี้ ก็เลื่อนลงมาดูครับ เนี่ยครับผม ของผมก็จะโชว์ประมาณนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้มาอวดหรือว่าอะไรนะครับ ผมคือจะแนะนำให้ดูเฉยๆว่าประมาณนี้ ก็ อันนี้ก็จะแสดงผลนิดนึงตั้งแต่วันที่ 17 ครับ 7 วันล่าสุดอะอย่างที่บอกครับ 7 วันล่าสุดตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 21 นะครับ วันที่ 15 ผมหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ 15 ถึงวันที่ เดี๋ยวผมติ๊กตัวนี้ออกก่อน มันทำไม หมุน 15 อยู่ตรงนี้ งง ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะเนี่ย ขอโทษที งั้นผมเอาเป็นเดือนเลยแล้วกัน ดูซิมันจะกองไหม ไม่กองด้วยแฮะ สงสัยวันนี้มันจะเพี้ยนๆครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึงวันที่ 22 ลองเป็นสัปดาห์สิ 7 วันล่าสุด มันมึนครับ มันมึนครับ งงเลย ผมนี่งงเลย <laughs> งงแท้ เดี๋ยวผม ให้ดูเป็น ของ 7 วันล่าสุดแล้วกันเนาะ โอเค เอาเป็นว่า ช่วงนี้ ไอตัว AdSense มันแปลกๆแล้วกันเนาะ ก็มาดูกันครับ ตรงนี้ ก็มาดูวันที่ 15 เนาะ 7 วันถึง 21 วันที่ 15 เนี่ย การเปิดหน้าเว็บก็หมายถึงว่า ก็คือเขาเปิดในช่อง YouTube ของคุณน่ะ ที่มาผูกเนี่ย เขาเปิด YouTube ของคุณจำนวนเท่าไหร่ กี่วิว เอาง่ายๆคือกี่วิว นะ ที่เปิดดูนะครับ กี่วิว การแสดงผล หมายถึงอะไร การแสดงผลก็หมายถึงว่ามีโฆษณา มีโฆษณาเนี่ย เท่าไหร่ เวลาเราเปิดหน้าเว็บ หน้า YouTube ปุ๊บ มันก็จะมีโฆษณา บางครั้งเวลาไปเปิดปุ๊บ มันก็ไม่มีโฆษณา สังเกตไหมครับ มันก็จะมี โฆษณาแบบกดข้ามผ่าน โฆษณาแบบเด้งขึ้นมาตรงหน้าจอเล็กๆ อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ว่า คนที่ทำเขาเลือกเป็นโฆษณายังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือค่าแสดงผล ตรงนี้ ส่วนจำนวนคลิก จำนวนคลิกนี่ก็คือจำนวนคลิกที่คลิกไปครับ ส่วน RPM ของหน้าก็คือ ค่าเฉลี่ยอะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้ ก็เช่นเดียวกันก็คือ RPM การแสดงผล เช่นกันครับ ถ้ายิ่งสูงสังเกตครับ ถ้ายิ่งสูงนะครับ ตรงนี้ รายได้รวมตรงนี้ก็จะ ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าจำนวนการคลิก จำนวนใกล้ๆเคียงกัน แต่ว่าถ้าไอ้ RPM การแสดงผลเนี่ยมากกว่านะครับ เช่นวันที่ 15 กับ 18 นี่ครับ 15 กับ 18 เนี่ย จำนวน <coughs> คลิกใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าจำนวนเงินเห็นไหมครับ โดดกว่ากันเกือบเหรียญ เนี่ย ก็คือค่าตัวเนี้ยผมสังเกตนะครับ อันนี้ใช้การสังเกตแล้วกันเนาะ ว่าจะยังไง ก็ประมาณนี้ ถ้าใคร เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า โอเค ไม่อยากจะมากดเลือกผลิตภัณฑ์ทุกวันอะไรเงี้ย ให้เราบันทึก หมายถึงว่า favorite หมายถึงว่าบันทึกว่าเราจะ เวลาเราเปิดหน้านี้ปุ๊บ เราก็กดคำนี้เลย มันก็จะแสดงผลให้เราเลยครับผม ก็ตรงนี้ครับ เลือกเป็นเพิ่มลงในรายงานของฉัน ตัวนี้ครับ ตรงนี้กดไปเลยปุ๊บ แล้วก็ตั้ง เอาเป็นว่า ดู เดี๋ยวผมจะตั้งนะครับ ดู ยอด รายวันนะ โอเค อันนี้เรียกอัตโนมัตินี่ไม่ต้องเรียกนะครับ ไม่อยากให้เรียก <laughs> โอเค ก็กดบันทึกไปปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายมือครับ ตรงนี้ เราก็กดปุ๊บ มันก็จะมา เห็นไหม มาละ ก็7วันล่าสุดเนาะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นยอดขายรายวัน เอ้ย ดูยอดรายวัน โอ้ ยอดขายรายวันจะบ้าตาย โอเค ถ้าจะดูแบบเรียลไทม์ก็กดวันที่ปัจจุบัน ได้เท่าไหร่ อ๋อ จำนวนคลิกได้เท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ๋อ ผมลืมแนะนำไป ลืมแนะนำนิดนึงครับผม เดี๋ยวมาดู 7 วันก่อนเนาะ ผมลืมแนะนำตรงนี้ บางท่านบอกว่า เฮ้ย จำนวนคลิกอะ เราต้องดูตรงนี้นะ อะไรเงี้ย แต่ว่าเอาเป็นว่า แล้วแต่คนดูแล้วกัน ผมจะดูอย่างเงี้ย มันได้เยอะดีว่ะ <laughs> หรือเปล่าวะ อย่างเช่นวันที่ 21 เนี่ย ผมได้ 15 เหรียญใช่ไหมครับ 15.23 โอเค ผมมาดูตรงนี้ จำนวนคลิก ปึ๊บ จำนวนคลิกเนี่ย สังเกตว่ามันจะลดลงนะครับ เห็นไหม จาก 462 ถ้าดูภาพรวมนะครับ ถ้าดูภาพรวม 476 เห็นไหมครับ มันหายไปประมาณ 462 476 14 อ่ะ 14 คลิก ตรงนี้ แล้วจำนวนเงินเนี่ย ที่รายได้รวมเนี่ย มันก็จะหายไปด้วยนะ มันประมาณว่า จำนวนคลิกเนี่ยคือคลิกจริง ถ้าเรากดหน้านี้นะ คือจำนวนคลิกคือคลิกจริงครับ คลิกจริง คลิกจริง แล้วก็คือรายได้ในการคลิก โอเคเนาะ รายได้ในการคลิก เฉพาะคลิกล้วนๆ ส่วนรายได้รวมเนี่ยครับ รายได้รวมเนี่ย มันจะเป็นรายได้ที่ อาจจะเป็นการเปิดหน้าเว็บ 1,000 วิวได้ 1 เหรียญ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นรายได้รวม ให้เข้าใจตรงนี้แล้วกันเนาะ หรือว่า ประมาณว่าผมเข้าใจตามเนี้ย เข้าใจตามเนี้ย ประมาณเนี้ย ก็ มันก็จะโชว์ประมาณนี้ครับ รายงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าอยากดูอะไรอยากรู้อยากอะไร อยากจะเปรียบเทียบเช่นนะครับ ใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราอยากรู้ว่าจำนวนคลิกเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นมันประมาณเท่าไหร่ จำนวนเงินอันนี้ เงินเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่รายได้รวมประมาณเท่าไหร่ของวันไหนก็คลิกดูครับผมเช่นวันที่ 16เนี่ยครับผม รายได้ประมาณ13เหรียญจำนวนคลิก433ประมาณนี้ ก็คร่าวๆครับ แต่ผมว่ากราฟมันเยอะไปบางทีผมไม่ดูหรอกลายตา เอาเป็นว่า เราดูเลยว่าเฮ้ยรายวันเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราก็เอา มาคำนวณดูว่าเฮ้ย แสดงว่าเราสามารถที่จะเฉลี่ยได้ว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเรามี จำนวนคลิกต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300คลิกต่อวัน เนี่ยมันก็รายได้ประมาณสัก ผมคิดนะ300คลิกของผมเนี่ยก็อยู่ที่10เหรียญนะครับประมาณ10เหรียญอัพ ก็ถ้าเราตั้งเป้าว่าเฮ้ย เราอยากได้สักวันละ1เหรียญ1เหรียญก็เอาหารเลยครับว่า ใน300เนี่ย ที่เราเฉลี่ยเนี่ยใน300ถ้าเราอยากได้1เหรียญเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ30คลิกใช่ไหมครับเท่ากับ1เหรียญ300คลิกก็เท่ากับ10เหรียญ600คลิกก็เท่ากับ20เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อยู่ที่เราว่าเราตั้งเป้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณทำช่อง YouTube คุณเป็นภาษาด้วยนะครับผม ที่เขาเรียกว่าช่องนอกช่องในประเทศอะไรเงี้ย ให้สังเกตตรงนี้แล้วกันว่าถ้าคุณ มีพวกฝรั่งมังค่าหัวแดงๆนะครับ <laughs> หัวแดงๆอ่ะมาคลิก มาดูวิวมาดู YouTube ของคุณน่ะ คุณทำยังไงก็ได้ให้ฝรั่งมันดูอ่ะ ค่าคลิกแม่งแพง เช่นนู่นเลยครับ ไอ้ USA โอ้ค่าคลิก แพงมาก ประมาณ โอ้แพงครับเท่าที่ผมได้ศึกษานะคือ มันมีอยู่ที่นู่นแหละ 0.05 อัพอะครับ ถ้าพวกนั้นคลิกนะแต่ถ้าภายในประเทศเราเองอะประเทศไทยเนี่ยโอ้ 0.01 0.02 บางที 0.00 ก็มี มันต่างกันครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะถนัดงานในด้านไหน คุณมีหัวครีเอทีฟ ในด้านไหน ก็แล้วแต่ครับผม ส่วน วิวที่ฝรั่งเขาจะเข้ามาดูหรือ ในประเทศนอกประเทศเขาเข้ามาดูอ่ะมันอยู่ที่คอนเทนต์ของคุณว่าคุณจะ ทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจขนาดไหน ถ้ายิ่งมีความสนใจมากบางทีไปติดหน้าเว็บของ เช่นสนุกกระปุกพันทิปอะไรเงี้ย วิวคุณก็ขึ้นปุ๊บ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 รายได้คุณก็จะ มหาศาลมากเลย อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคใครนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิว อีกว่า มีในส่วนไหนบ้างที่เราควรที่จะต้องรู้ หรือ ควรที่จะต้องเข้ามาดูศึกษามาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ